สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเนื้อหาที่เราจะมาเรียนรู้กันคือเรื่องของการจัดการข้อมูลและระบบสารสนเทศค่ะ ในโลกปัจจุบันเรามีข้อมูลมากมายหลากหลายรูปแบบที่เราต้องทำการจัดเก็บ เรามีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อความ ข้อมูลภาพ ข้อมูลเสียง หรือข้อมูลในรูปแบบอื่นๆอีก แต่ไม่ว่ามันจะเป็นข้อมูลอย่างไรก็ตามนะคะ มันจะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ถ้าเราไม่ได้นำมันมาประมวลผลให้กลายเป็นสารสนเทศที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกันใน 4 ประเด็นค่ะ ประเด็นแรกนะคะ เราจะคุยกันในเรื่องของข้อมูล มีความแตกต่างอย่างไร ระหว่างข้อมูลและสารสนเทศ ประเด็นที่ 2 เราจะคุยกันในเรื่องของวิธีการในการจัดเก็บข้อมูลให้เข้าสู่ฐานข้อมูลค่ะ ประเด็นที่ 3 ต่อเนื่องกันมา เนื่องจากว่าฐานข้อมูลจะเป็นส่วนหนึ่งของระบบสารสนเทศ และเรามีสารสนเทศรูปแบบต่างๆ มากมาย เราจะมาดูรูปแบบต่างๆ ของระบบสารสนเทศกันนะคะ และในประเด็นสุดท้าย เนื่องจากยุคนี้เป็นยุคของ Big Data อยากทราบไหมคะว่า Big Data มันคืออะไร และเราสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างไรจาก Big Data